สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาอินจะมาแนะนำวิธีเทคนิคการเวลไว ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นกันนะคะ เพื่อนๆคงสงสัยเนาะว่าทำไมเราเริ่มเล่นใหม่ทำไมเพื่อนๆหลายคนถึงเวลไวมาก ทั้งๆที่เราเพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันทำไมเราสุดอยู่แค่ 155 แต่เพื่อนๆบางคนขึ้นไปถึง 180 ได้ ฉะนั้นวันนี้อาอินจะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวลเบื้องต้นนะคะ แต่การเก็บเลเวลเบื้องต้นนี้ก็สามารถใช้ได้ตลอดไปเช่นกัน อย่างแรกเลยนะคะที่เพื่อนๆเวลช้า แต่บางคนเขาเวลเร็วอาอินจะบอกให้นะว่าเพื่อนๆคนที่เวลเร็วนะคะ อันดับแรกเลยคือ 1 คุณต้องเติม V4 ถามว่าทำไมคุณถึงต้องเติม V4 คะ พี่สังเกตได้นะคะว่า V4 นะคะ มีการเพิ่มการโจมตี monster เพิ่ม EXP 35% และสามารถเพิ่มรอบจำนวนการลงดันถ้ำตัวนี้นะคะ ได้ถึง 4 รอบต่อวัน ฉะนั้น ให้เพื่อนๆนะคะ ซื้อ V4 ไว้เลยเนาะ V4 ตัวนี้จะดีมากนะคะ ถัดมาค่ะ เสร็จทีนี้เราเปิดมาที่กิจรายวันนะคะ กิจรายวันตัวนี้นะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำให้ครบทุกกิจนะคะ ในขณะที่ทำกิจเนาะ เราก็กดยาคูณไปด้วย กิจประจำวันตรงนี้นะคะ ต้องทำให้ครบเนาะ แล้วก็ตอนที่เรานะคะทำ quest เงินหรือว่า quest guild นะคะ ตัวนี้เนาะ quest เงินนะคะ ตัวนี้นะ quest guild ตัวนี้แนะนำว่าให้กดยาคูณ 1.5 ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราตีมอนเราก็จะได้EXP เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วส่วนทีนี้กิจที่แนะนำว่าให้ทำตรงตามเวลาเลยก็คือกิจคุ้มกันสาวงามนะคะ ก็คือจะส่งตอน 4 โมงเย็นกับตอน 4 ทุ่ม ถ้าเกิดว่าเราส่งนอกเวลาเนาะ เราก็จะได้ค่า EXP ทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งตรงตามเวลาปุ๊บ เราจะได้ค่า EXP เพิ่มนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ต้องฝากไว้เป็นพิเศษเลยสำหรับเพื่อนๆเลเวลเบื้องต้นนะ ถ้าส่งครบ 3 รอบ เราเลือกส่งอันที่แบบว่า เป็นสีส้ม ตัวนั้นนะคะจะได้ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะเลยประมาณ ครึ่งเลเวลได้ ถ้าเกิดว่าเลเวลต้นๆก็จะได้เป็นเต็มเลเวลเลยก็ได้นะคะ ส่วนอีกกิจหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะหลงลืมไปแล้วเนาะ แต่ว่า เรา มาเริ่มกันใหม่ได้ก็คือ หลายๆคนจะพลาดนะก็คือกิจรักษานางฟ้า กิจนี้นะคะจะเป็นกิจกิลเนาะจะเริ่มตอน 20:20 กิจนี้จะได้ EXP เยอะมาก แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ กดยาคูณ 1.5 บวกเข้าไปเพิ่มนะคะอาอินเวลสุดยอด 110 กว่านะคะ ลงกิจนี้เนาะก็ได้ประมาณเกือบครึ่งเวลเหมือนกัน ฉะนั้นเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นลงกิจนี้แล้วก็คืออย่าลืมกดยาคูณเพิ่มนะคะ ส่วน ตัวที่จะเพิ่มเติมให้เดี๋ยวขอดูโพยแป๊บหนึ่งลืมบอกไป กิจนี้นะถ้ำมารตัวนี้นะคะก็คือเราสามารถลงแบบเดี่ยวลงแบบปาร์ตี้กลุ่มได้ ถ้าเกิดว่าเราลงคนเดียวเราจะไม่ได้คะแนนปาร์ตี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงเป็นตี้เนาะเราก็จะได้ถ้าเปิด2คนก็บวก 15% ถ้าเกิดว่า3คนนะคะบวก 30% แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเราต้องลงกับเลเวลใกล้เคียงนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเลเวลห่างมากเกินไป monster เราก็จะห่างด้วย ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงก็บวกลบไม่เกิน 30 นะคะ ต่อเลเวลเพื่อนที่ลงเนาะเพราะอะไรเพราะเลเวลเฉลี่ยของมอนจะเท่ากับเลเวลของเรากับเพื่อน 3 คนบวกรวมกันแล้วหาร 3 นั่นคือเลเวลของมอนที่เราจะตีได้ ความแรงของการตีมอนและ EXP ที่จะได้นะคะ ก็คือตามค่าความแรงของตัวละครเลยค่ะเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเพื่อนและเกี่ยวความแรงของเรา ฉะนั้นความแรงของเราเราต้องกดเพิ่มแรงจูงใจด้วยนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณ 10 ครั้งนะ เสร็จทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยก็คือ ตัวนี้ ปีศาจน้อย ปีศาจน้อยเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ามีการเพิ่มค่า EXP 55% ฉะนั้นตัวนี้ใส่ไว้ได้ตลอดนะคะ ไม่จำเป็นต้องถอดเนาะใส่เวลใส่บอทใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูถึงฟังก์ชัน อะไร ฟังก์ชันตัวนี้ค่ะ ฟังก์ชันโชคชะตา แล้วก็ฟังก์ชันคำศิลาจารึกนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น rune ให้เราสวมใส่ rune EXP ไว้ตลอดเวลานะคะ rune นี้จะเพิ่ม ตามจำนวนที่เราอัพเลเวลนะคะ อัพ1ครั้งก็จะได้ประมาณ 1.2 EXP เปอร์เซ็นต์นะคะ มีเท่าไหร่อัพไปให้หมดเนาะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับโชคชะตาเราก็จะเป็นแก่นนะคะ แก่นโชคชะตา EXP ตัวนี้อัพ1เลเวลได้ 1.2% ฉะนั้นมีเท่าไหร่อัพเข้าไปให้หมด ใส่ 2 ตัวนี้ก็ไม่แพ้ปีศาจน้อยเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกิจที่ ได้ร่วมกันทุกคน ถามว่าทำไมถึงได้ร่วมกันทุกคนนะคะ มาที่จำกัดเวลาเนาะ เราจะมาดูนะว่ามันมีกิจปล้นยาเซียน อยู่ไหนแล้วว่ากิจปล้นยาเซียน ไหนล่ะ แป๊บหนึ่งนี่กิจนี้นะคะ ขอแนะนำเลยว่าไม่ควรพลาด ถามว่าทำไมไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่า เซิร์ฟไหนที่ชนะกิจนี้นะคะ คุณจะได้บวกเปอร์เซ็นต์ EXP 12% ทั้งเซิร์ฟ 24 ชั่วโมง ส่วน เซิร์ฟที่ได้ที่ 2 นะคะ ก็จะได้ลดลงมาเนาะก็เป็น 10% และ 8% นะคะ กิจนี้ไม่ควรพลาดเหมือนกันต้องช่วยๆกันนะ ช่วยๆกันปล้นอะไรประมาณนั้น เสร็จทีนี้สำหรับการบอทออฟไลน์ การบอทออฟไลน์นะคะ แนะนำนะว่าเราจะต้องมีปาร์ตี้เสมอ ปาร์ตี้ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่านะคะเรามีปาร์ตี้เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ปาร์ตี้ไปด้วยนะคะ แต่แนะนำเนาะว่าให้ปาร์ตี้กันกับคู่รักของเรา ถามว่าทำไมถึงต้องปาร์ตี้กับคู่รักของเรานะคะ เพราะว่า เราจะมี เปอร์เซ็นต์ EXP มอนบวกเพิ่มให้ตามค่าความสนิท ของปาร์ตี้ของเรานะคะ ถามว่า เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ดูได้ยังไงนะคะ ให้กดมาที่เพื่อนเนาะแล้วก็กดมาที่ค่าความสนิทของเรานะคะตัวนี้เนาะเราก็จะเห็นอยู่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ เสร็จทีนี้เราก็จะไปต่อกันด้วย สิ่งสุดท้ายเลยที่ เราละเลยหรือว่าเราไม่ได้สนใจเนาะเราจะบอกว่าทำไมวันแรกเพื่อนๆเราเวล160 170กันหมด ให้เรามาตรงนี้ค่ะ มาที่โบนัส โบนัสมันสำคัญตรงไหนอ่ะ มันสำคัญตรงที่อวยพรค่ะ คุณจะสังเกตนะคะว่าจะมีอวยพรค่า EXP ตรงนี้เนาะ อธิษฐานตรงนี้นะคะมีความพิเศษก็คือสามารถกดได้ถึง 18 ครั้งต่อวัน ครั้งละ 10 ทอง พอครบ 5 ครั้งเขาก็จะเพิ่มเป็น 20 ทอง 30 ทองนะคะ สามารถกดได้เพิ่มถึง 18 ครั้งต่อวัน ฉะนั้นเลเวลแรกๆ ตัวนี้บอกว่าเลยว่าแนะนำเลยว่าคุ้มมาก แต่ถ้าเกิดว่านานเลเวลเยอะแล้ว อันนี้กดไม่คุ้มแล้วนะคะ ฉะนั้นฝากอันนี้ไว้ด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยทักมาถามอาอินได้นะ นี่ก็คือวิธีการเทคนิคในการเวลไว อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือ การกดบอทออฟไลน์ของเรานะคะ ชั่วโมงการออฟไลน์ของเราจะดูตรงไหน เราสามารถดูได้ที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็มาที่ AI มันจะมีบอกว่าเรามีเวลา AI ออฟไลน์ของเรากี่โมง อีกกี่ชั่วโมง ของ AI ก็คือ 17 ชั่วโมง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะบอทออฟไลน์ปุ๊บ แนะนำนะคะว่าให้กดยาคูณไว้ด้วย ยาคูณของเรานะคะ สามารถซื้อได้เนาะที่มอตำลึงผูกนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้ 1 ขวดต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ สามารถกดได้เลยไม่ต้องห่วงเนาะ เพราะว่าอะไร เวลาเราลงดันอะเราใช้เงินเยอะกว่านี้อีก ฉะนั้นอันนี้กดไว้ได้เลยนะคะ เวลไวมาก เพื่อนๆจะถามว่า บอทออฟไลน์กับบอทออนไลน์อันไหนดีกว่ากันคะ บอกเลยนะว่าบอทออฟไลน์ดีกว่า เปอร์เซ็นต์ก็จะได้เยอะกว่า และที่สำคัญไม่เปลืองโทรศัพท์ไม่เปลืองเน็ตเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกดไลค์ ใครสนใจกด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ